มามามาพี่โนบิตะจะมาบอกวิธีการใช้งานใบปัดน้ำฝนนะครับว่าเขาใช้งานยังไงเออใช้งานแบบไหนเออในเกรด Z ขึ้นไปนะ แอล ดี เอ เนี่ย เขาไม่มีแบบนี้นะครับ อ่ะเรามาดูกัน ถ้าเราดันมาหาตัวดูที่ทำนะดันมาหาตัวปุ๊บ ก็จะเป็นการปัดล้างกระจกแบบนี้นะครับ เนี่ย อ่ะดูนะ ทีนี้ความเร็วความเร็วนะมิดอ่ะตำแหน่งมิดคืออะไรครับ ปัดในเรื่องความเร็วต่ำ นะครับอันนี้ความเร็วต่ำนะ ปรับแบบปรับตั้งเวลาอ่ะ มาตรงนี้ครับ เลื่อนลงมาอีกก็จะปัดแบบปานกลางอ่าปานกลางนะ ถ้าเลื่อนลงมาสุด ปรับเร็วขึ้นนะครับ ดูวิธีการยกทีนี้ว่าใช้งานยังไงนะครับ อ่าถ้าเราจะยกที่กัดที่ปัดน้ำฝนเนาะที่ปัดน้ำฝน push start นะครับหรือกุญแจจะต้องอยู่ในตำแหน่ง เอ ซี ซี หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าพี่อยู่ในตำแหน่ง on ให้แล้วอ่าถ้ามันยกขึ้นมาอย่างนี้ อ่าถ้ามันยกขึ้นมาดูนะดูนะ ปึ๊บอ่าให้กดดับเครื่องได้เลยนี่ก็คือการยกที่ปัดน้ำฝนในเกรด Z เห็นไหมครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะทำความสะอาดกระจกได้แล้วนะครับถ้าต้องการกลับสู่สภาวะเดิม ก็ให้กด push start ไปที่ตำแหน่ง on อีกรอบนะครับ แล้วก็ดับเครื่องยนต์ไปเลยอ่าทีนี้ใบปัดน้ำฝนก็จะเก็บเข้าที่แล้วนั่นเองเห็นไหมครับใช้งานง่ายไหมครับเพื่อนๆนี่ก็คือวิธีการใช้งานแบบฉบับพี่ Isuzu by พี่โนบิตะนะครับอ่ะเอาไปแชร์ต่อบอกเพื่อนๆคนอื่นให้รับรู้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่โนบิตะไว้ด้วยนะครับไว้มีคลิปใหม่ๆก็จะอัปโหลดให้ดูก่อนใครสำหรับวันนี้พี่โนบิตะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ